เกิดใกล้ระเบิดเลยนะ อยู่ไหนกันบ้าง อยู่ตรงนั้นหมดเลย <laughs> เพื่อน เหยียบถังระเบิดเลยนะเพื่อน น่ากินทั้งนั้นแต่ละตัวน่ากินทั้งนั้น อยากได้ลูกซองอ่ะ ลูกซอง น่ากินทั้งนั้นน่ากินทั้งนั้นขอตัวนี้ก่อนเลย เอาชี้ เอาไอ้นั่นนะ <laughs> เอ้ย เอาไอ้นั่นไม่เอา เองนี่แหละเอาเองนี่แหละอย่าชี้กันไปชี้กันมาได้ทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคนได้ทุกคน ชี้กันไปชี้กันมาอะไรครับเนี่ย หัวแตกติดพิษไป เฮ้ยโอ้ แม่นอะไรตกน้ำ
That's amazing!
โคตรแม่นเลยครับ คำนวณแรงลมยังไงเอ้ย ออกจากถังสีเขียว ให้ไกลที่สุดอ้าวมีคนอยู่บนนี้นี่หว่า เดี๋ยว ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ยังก่อน อ้าว อย่ามาเล่นลิ้นน่ะ ยังจะโดน เอาชี้นั่น เองนี่แหละเอาเองนี่แหละ ไม่ต้องชี้เพื่อนเลย จมไปก่อนหนึ่งนาย เดี๋ยว เอากันอย่างนี้เลยนะ เองทำแสบ ตัวนี้ก็จะตายอ่ะ เอาตัวนั้นก่อนได้ไหมมันทำแสบอ่ะ เองทำแสบแล้วนะเพื่อน อันนี้ได้ไหม ไม่มีแกะซุปเปอร์แกะแมว เฮ้ย มีบนนี้อีกตัวหนึ่งนี่ว่า เอาตัวเนี้ย เอาเองนี่แหละ ไม่ต้องหันไปดูเพื่อน จรวดนำวิถี ไปเลย เต็มเต็มครับ ตกน้ำไหม ห้อยพระอะไรเนี่ย
I'll make you regret that.
ฮัตชิวฮัตชิว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปเอาระเบิดนี้ โอ้ แมลง หายครึ่งเกาะ
Bye bye, perfect shot.
โอ้85ตายเลย อุตส่าห์เก็บไว้มันก็ยังทำแสบ แม่3-2ยังไงครับ เอ้ยไม่เก็บไว้แล้วไม่เก็บไว้แล้ว มือลูกซองอ่ะรู้ป่ะ
Oh dearie me.
เดี๋ยวก่อน bye bye ลูกซอง1,000 เมตรอ่ะ เคยรู้จักเปล่า ลูกซอง1,000 เมตรอ่ะครับ ว้าว ยังไง เหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> ระเบิด บางทีก็แม่นเกิน
That's amazing!
วัดแรงลมยังไงอะเพื่อนสอนเราวัดเลยดิ เฮ้ย ฮับ จะกินอะไรบอกมา มีให้เลือกทั้งระเบิดทั้งปืน เอาแกะไหมกินแกะไหม กินแกะไหม เดี๋ยวก่อน เอ้ยไม่ต้องกวักมือได้กันทุกคน ไปเลย อ้าว
You missed!
น้องแกะลงไปว่ายน้ำซะแล้ว ระเบิด แม่นนะเพื่อนโอ้ย เรียบร้อย <laughs> ไม่เล่นแล้วนะเพื่อน เรียบร้อย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
I'll get you.
แพ้เฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ย จีจีครับ จีจีอะไรล่ะ